สำหรับเกมนี้เมื่อเราอยู่ทีมเดียวกับนักแข่งโปรลีกผมจะมีวิธีการเล่นยังไงบ้าง และจังหวะภายในเกมของยีน่าเนี่ยจะเป็นยังไง จะมีวิธีการตั้งรับหรือว่าวิธีการบุกยังไงบ้าง และวิธีการเล่นจังหวะต่างๆ ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ อ้าว
Clear and bright, like the glow of the blazing Enemy has been defeated. Clear and bright, You have defeated an enemy.
เดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีคิสซิกคาเฟลิเลียแล้วก็ฟอร์เรนนะครับผมเกมนี้เนี่ยเราต้องดูที่ฮีโร่ทีมเราด้วยนะเกมนี้เนี่ยฝั่งทีมเราเนี่ยไม่มีตัวยืนนะครับผมเพราะว่า roam เราเนี่ยเป็นเคนเนาะพอเราเห็นว่า roam เราเนี่ยเป็นเคนนะเกมนี้เราก็เลยตัดสินใจเอายีน่ามานะครับเพราะว่ามันมีทั้ง damage แล้วก็ยืนให้เพื่อนได้ด้วยเนาะถ้าเกมนี้เนี่ย roam เราเป็นตัวแท้งอื่นๆ อย่างเช่นพวกเทนลัมเบอร์หรือว่าตัวแท้งอะไรก็ได้นะครับผมเราก็อาจจะเล่นมูลาดเนาะเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยจะไม่ชอบมูลาดเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่มี skill ที่เอาไว้ขัดมูลาดได้เลยเนาะนี่ก็คือเหตุผลหลักๆที่เกมนี้เนี่ยเราตัดสินใจเลือกยีน่ามานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยีน่ามันอาจจะกดมาได้ทุกเกมเลยนะก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนะถ้าเจอตัวแพ้ก็ไม่สู้แต่ถ้าเจอตัวชนะเนี่ย เราก็อาจจะเข้าไปเล่นกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยทำคลิปยีน่ามาเยอะมากเลยนะเพราะว่า ผมเนี่ยใช้ยีน่าไต่ rank สูงๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นยีน่าฟอร์เรนหยานมุลาดนะครับแต่ฮีโร่ที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะก็จะเป็นยีน่ากับฟอร์เรนเนาะทุกคนก็เลยอาจจะเห็นคลิปที่ผมทำยีน่ากับฟอร์เรนมานะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเกมผมขออนุญาตขายของสักครู่นะครับใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai แอล โอ แอล และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันบ้างนะสำหรับยีน่าเนี่ยผมจะอัพ skill สองมาก่อนเนาะเราจะรีบอัพ skill สองมาเพื่อให้เคลียร์ creep เร็วๆเนาะพอเราเลเวลสองเนี่ยเราก็จะได้กดดันคู่ต่อสู้ได้ก่อนนะครับแล้ว item ที่เราออกชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นดาบ damage นะเราก็จะออก damage มาเพื่อที่จะได้เคลียร์ creep เร็วๆแล้วก็ให้เลเวลสองก่อนนั่นเองนะฮีโร่ที่เราเจอก็จะเป็นฟอร์เรนเนาะยีน่าเนี่ยเลเวลหนึ่งมันสามารถกดดันฟอร์เรนได้นะครับแต่เลเวลสองเนี่ยมันสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะต้องเข้าแล้วก็ออกนะครับอ่าแล้วตอนนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาไม่กล้ามาเคลียร์ก่อนนะ เราก็เลยชิงเคลียร์ไปเลยนะครับอ่าพอเราเคลียร์ creep เสร็จก็เหมือนทุกครั้งนะครับเราก็จะมามังกรต่อนะ พยายามเก็บ skill ไว้ลาดมังกรด้วยนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ย จะรอ skill สองเสร็จนะครับ แล้วก็ค่อยตีเนาะพอมังกรใกล้ตายแล้วก็จะปา skill สองแล้วก็ kill มังกรนะครับ พอเราได้ kill มังกรเสร็จก็รอ wave ต่อไปเนาะระหว่างที่เราเล่นไปเล่นมาเนี่ยเราดู minimap อยู่ตลอดนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะติ๊กตรง minimap เพื่อเราจะได้เห็นการเดินเกมของทีมเราแล้วก็ทีมตรงข้ามเนาะอ่าระหว่างนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเลเวลสองแล้วเราก็เลยจะไม่ห้าวนะครับอ่าพอฟอร์เรนไม่ค่อยกล้าจะสู้เราเนี่ยเราก็เลยชิงเคลียร์ creep นะตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ย ward ตรง buff แดงนะครับพอเราเห็นใน minimap ว่าเพื่อนเราเวทเนี่ยเราก็จะรีบมาซ้อนนะอ่าจังหวะนี้ก็หาจังหวะไปนะครับพอเราเห็นว่าทาร่าใกล้ตายนะครับเราก็มาทาร่าต่อเนาะเราก็พยายามจะลิเลียนะครับแต่ลิเลียเนี่ยเขา flick ออกเนาะเราก็เลยต้องมาโฟกัสฟอร์เรนต่อนะครับแต่พอเราโฟกัสฟอร์เรนแล้วลิเลียเนี่ยมาเติมนะจะเห็นว่า stack บนหัวลิเลียยังอยู่นะเราก็เลยตัดสินใจเอาลิเลียก่อนนะครับแล้วก็เล่นไปเนาะแล้วก็ได้ kill ลิเลียนะครับแล้วก็พยายามจะมาดูฟอร์เรนเนาะแต่กบเนี่ยเขาตามมานะครับเลือดฟอร์เรนก็เหลือเยอะเราก็เลยต้องออกก่อนเนาะจังหวะเมื่อกี้เป็นจังหวะที่เราต้องตัดสินใจนะครับระหว่างฟอร์เรนกับลิเลียนะสาเหตุที่เราลิเลียนะครับผมอย่างแรกเนี่ยตัวมันบางเนาะแล้วก็สาเหตุที่สำคัญเลยเรามองเห็น stack บนหัวลิเลียนะว่าเหลือทีเดียวมันก็จะทำให้ passive ของเราทำงานนะครับเราก็เลยตัดสินใจเอาลิเลียเนาะอันนี้เราก็ต้องตาไว้ด้วยนะครับผมพยายามดู stack ด้วยเนาะถ้าเราเล่นยีน่านะครับเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันต่อเนาะตอนนี้เนี่ยมันสองนาทีนะครับมังกรจะเกิดเนาะเราก็จะมารอเคลียร์กลางก่อนแล้วก็รีบไปเอาตรงมังกรนะครับอ่าจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็พยายาม skill ต่อใส่ทีมเรานะอ่าระหว่างนี้เราก็ดูหาจังหวะไปก่อนนะครับผมมังกรเนี่ยมันดึงดึงกันอยู่นะระหว่างนี้เราก็ต้องรอเตรียมซ้อนเคนนะแล้วจังหวะนี้กบ flick นะครับผมแล้วก็มาเอาผมเนาะพอเราเห็นว่ากบมาแล้วก็ combo ไปแล้วก็ได้ kill กบนะครับจังหวะนี้จะเห็นว่ากบเนี่ยตายไปแล้วนะฝั่งตรงข้ามไม่มี roam นะครับเราก็เลยพยายามจะมาโซนเพื่อให้ทีมเราเนี่ยเอามังกรนะครับแล้วก็ดูแล้วว่าทีมเราเนี่ยได้มังกรแน่นอนนะเราก็เลยกลับไปเลนตัวเองนะแล้วเพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะ fight ต่อนะครับเราก็ต้องเชื่อใจเพื่อนเนาะจริงๆเนี่ยช็อตนี้เราไปเติมก็ได้นะแต่ เราดูแล้วว่าเพื่อนเราเอามังกรได้แล้วก็โอกาส fight ชนะเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเราก็เลยตัดสินใจมาเคลียร์ wave เลยนะระหว่างที่เราเคลียร์ wave เนี่ยใน minimap นะครับจะเห็นว่าฟอร์เรนมาเนาะเราก็เลยต้อง save ก่อนนะครับพอเราเห็นว่าเคนเราเนี่ยมาซ้อนเนาะเราก็เลยจะกลับไปเอาฟอร์เรนนะครับระหว่างนี้เราก็จะ skill ใบฟอร์เรนนะครับแต่ก็โดนลิเลียข่วนก่อนเนาะแล้วก็ฟอร์เรนเนี่ยพยายามจะลำนะครับเราก็เลยต้อง flick ออกก่อนเนาะแล้วก็ปล่อยให้เคนเล่นไปนะเราก็จะรอซ้อนนะครับแต่จะเห็นว่ากบเนี่ยมาเติมเนาะเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะแล้วก็หาจังหวะรอเคลียร์ creep นะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ต้องรอให้เคนหายตัวอีกรอบหนึ่งนะระหว่างนี้เราก็จะรอให้เคนเนี่ยเข้าถึงตัวก่อนนะเพราะว่าถ้าเราเข้าถึงเนี่ยลิเลียอาจจะกระโดดหนีนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้เคนเข้าไปแล้วเราก็เข้าไป combo นะครับแล้วก็พยายามจะปิด kill เนาะแต่ลิเลียเนี่ยกระโดดหนีนะครับ แต่ก็ยังโดน skill สองของเคนตายอยู่นะ พอเรา ได้ kill อะไรเสร็จนะครับแล้วก็เคลียร์เลนแล้วก็พยายามจะเอามังกรนะครับแต่ใน minimap เนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเราบวกกันอยู่เนาะ เราก็เลยทิ้งมังกรแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับอ่าจังหวะนี้ก็หาจังหวะรอเข้านะครับ จะเห็นว่าทาร่าเนี่ยเขากด ulti แล้วก็หนีเนาะพอเราเห็นว่าทาร่าหนีแล้วเราก็จะมารับเลนต่อนะครับระหว่างที่เรารับเลนก็ต้องระวังนะเราจะแบบชาร์จมั่วไม่ได้นะครับฟอร์เรนอาจจะลามเราตายได้นะเลือดครึ่งหลอดเนี่ยฟอร์เรนชอบเลยนะครับ อ่าจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเราก็ทำกลางได้นะพอเราเคลียร์เลนบนเสร็จนะครับจะเห็นว่าลิเลียเนี่ยมาเติมเนาะเราก็กลับมาเล่นตรงกลางนะครับมาหาจังหวะดักลิเลียหน้านะเราก็จะมาดักตรงพุ่มนี้นะแต่ลิเลียหน้าเนี่ยเห็นเรานะครับเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถดักได้ก็เลยต้องถอยออกมาแล้วก็รอรับเลนบนต่อนะ อ่าระหว่างนี้ก็ รอไปนะครับผมอ่าจะเห็นว่าอ้อยเนี่ยมาเติมเนาะพอเราเห็นว่าอ้อยมาเติมเนี่ยเราก็จะมารอซอนนะครับจังหวะนี้เราจะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่ก่อนเนาะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะรู้นะครับเราก็เลยจะรอซ้อนอ้อยเนาะเผื่อฟอร์เรนเนี่ยลำเนาะ แต่พอเราดูไปแล้วฟอร์เรนเนี่ยเหมือนจะสลับกับ carry เนาะฟอร์เรนไปรับเลนล่างแล้วเราก็เลยรีบเคลียร์ creep เพื่อที่จะได้ในป้อมนะครับ อ่าจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ฝืนกันนะเราก็เลยได้ป้อมไปแบบง่ายๆนะครับ อ่าพอเราได้ป้อมเสร็จนะเราก็จะเดินตามป่านะจังหวะนี้จะเห็นว่าแบทแมนเนี่ยเปิด map นะ เพื่อนเราจะไปเล่นกับทาร่านะครับเราก็จะหาจังหวะรอซ้อนเนาะทาร่ามาแล้วก็เข้าไป combo เพื่อ burst ไม่ให้ทาร่าเนี่ย ulti ทันนะแต่ก็ burst ไม่ตายนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยลิเลียรอซ้อนนะเราก็เลยต้อง skill สองมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายจังหวะนี้ก่อนเนาะสาเหตุที่เรา skill สองมานะครับ skill สองของยีน่าเนี่ยในร่างดาบที่สองนะมันจะกันซีซีนะครับเรา skill สองมาเพื่อให้มันโดน damage น้อยที่สุดแล้วก็หลบการ stun ของลิเลียนะจังหวะเมื่อกี้ถ้าเลือดเราน้อยกว่านี้เนี่ยกบก็อาจจะหาเล่นต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเล่นเนี่ยเราก็ต้อง play safe เลือดตัวเองด้วยนะตอนนี้พอเราเคลียร์ creep บนเสร็จแล้วก็ไม่มีเลือดแล้วเราก็ warp กลับบ้านนะครับพอเรา warp กลับบ้านเสร็จเนี่ยเราก็มารับเลนล่างต่อนะเดี๋ยวเรามาดู item กันบ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราได้ Broken แล้วนะแล้วก็เป็นรองเท้าเกราะนะครับแล้วชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออก spear นะพอเราได้ spear แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบเกมอีกทีนะว่าควรออกอะไรนะครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนเรา fight อยู่ตรง buff ฟ้านะเราเห็นแล้วว่าเพื่อนเราไหวเนาะแต่ตอนนี้จะเห็นว่าลิเลียเนี่ยวิ่งมาทางนี้นะครับเราก็เลย skill สองแล้วก็แปลงร่างแล้วก็จะ skill หนึ่งนะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยได้ฆ่าลิเลียไปก่อนเนาะพอเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายอยู่นะครับผมเราก็เลยจะรีบเคลียร์ creep เพื่อจะป้อมขวาต่อนะระหว่างที่เราป้อมขวาอยู่เนี่ยเราก็ดู minimap ไปด้วยนะครับผมว่าถ้าเราป้อมเสร็จเนี่ยเราควรไปเลนไหนต่อเนาะตอนนี้เนี่ยผมได้ป้อมขวาละพอเราได้ป้อมขวาเนี่ยจะเห็นว่าทาร่าเนี่ยดันเลนกลางเนาะพอเราเห็นว่า creep กลางเข้านะครับเราก็จะมารับ creep กลางก่อนนะตอนนี้เนี่ยเลนล่างมันสูงแล้วเราไม่ต้องสนใจนะครับจะเห็นว่าเลนบนเนี่ยแบทแมนพยายามจะ fight กับฟอร์เรนอยู่นะเราก็จะมาหาจังหวะรอซ้อนแบทแมนนะครับหาจังหวะนี้ฟอร์เรนก็ลำไปนะครับผมเราก็พยายามช่วยแบทแมนนะแต่ช่วยไม่ได้นะครับผมแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนดอกว่าวเนาะเราก็เลย flicker ไปตีนะครับแล้วฟอร์เรนกดแข็งเราก็เลยต้องแปลงร่างแล้วก็ skill สองไปนะสำหรับช็อตนี้ที่ผมแปลงร่างนะเพราะว่าเราไม่อยากให้ฟอร์เรนเนี่ยได้ลำต่อนะครับคือถ้าเรารอใช้ skill หนึ่งเนี่ย skill หนึ่งมันเหลือสองวินะฟอร์เรนก็อาจจะลำสวนเราได้แล้วก็เด้งเลือดแล้วอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะคือแบบบางทีก็อาจจะลำเราตายหรือว่าตัดเลือดเราไปเยอะเกินแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมาเล่นใน fight ต่อไม่ได้นะครับอ่าแล้วตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยดัน creep มาสูงแล้วเนาะเราก็พยายามจะโฟกัสเอาป้อมนะครับพยายามวิ่งกดดันนะครับเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็ได้ป้อมไปเนาะ พอเราได้ป้อมแล้วนะครับผมเราก็จะหา กดดันเลนกลางต่อนะครับ จะสังเกตว่าป้อมกลางเนี่ยยังไม่แตกเนาะแต่เพื่อนเราเนี่ยตีเหมือนจะแตกแล้วเราก็เลยหาจังหวะดักนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอนะ ถ้ามีตัวอะไรหลุดมานะครับ เราก็จะรอ combo เนาะ ตอนนี้เนี่ยถ้ามีตัวบางๆหลุดมาตายแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็กบนะก็ตายแน่นอนนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้เราก็กด skill เต้นไปทีหนึ่งนะก็ดาบออกพุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเห็นไหมแต่คิดว่าน่าจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในพุ่มเนาะแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้มาสักทีนะผมก็เลยเคลียร์ creep ไปเลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยรอซ้อนอีกทีนะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดตาเลยนะพอฝั่งตรงข้ามเปิดตาก็เห็นหมดเนาะทำให้ fight เนี่ยเราเสียเปรียบนะครับแล้วผมเนี่ยพยายามจะล้วงกบเนาะแต่กบเนี่ย flick ออกมานะครับพอเราเห็นว่าน่าจะไม่ได้สัก kill นะครับเราก็เลยถอยมาก่อนเนาะแล้วก็พยายามรอซ้อนเพื่อมีตัวมาแย่งแดงนะครับอ่าจังหวะนี้ก็ รอซ้อนป่าไปนะครับเพื่อแบบมีตัวกระโดดมาแล้วทาร่ามานะครับผมแล้วก็ combo เนาะเพื่อที่จะรีบ burst ทาร่าให้ตายนะแต่ก็ไม่ตายนะครับผมแล้วกบเนี่ยก็มารวบเราแล้วเราก็ตายไปเนาะระหว่างที่เราตายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมของเพื่อนเราต่อนะครับจะได้รู้ว่าเกมเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนเนาะอ่าจังหวะนี้เนี่ยทาร่าเนี่ยพยายามไล่อ้อยเนาะอ้อยหามุม skill สองนะครับแต่ก็ชนทาร่านะทำให้จังหวะนี้เนี่ยอ้อยตายไปนะครับพออ้อยตายแล้วฝั่งตรงข้ามเห็นคนน้อยกว่าเนาะก็เลยพยายามจะวิ่งกดดันเพื่อที่จะได้ kill มาเพิ่มนะครับแต่ทีมเราเนี่ยก็ถอยไปหมดแล้วนะครับพอฝั่งตรงข้ามเห็นว่าไม่น่าได้อะไรละเขาก็เลยรีบไปเอา object นะครับ rank สูงๆเนี่ยจะโฟกัส Dark หลัง แปด นาทีนะครับส่วนใหญ่เนาะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยเคนพยายามจะดูให้เพื่อนนะแต่ก็โดนเปิดตานะครับแล้วก็พยายามสวนเพื่อแลก carry ไปนะแต่ก็ไม่สามารถแลกได้นะครับก็เกือบตายนะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยเราก็ได้ spear แล้วเนาะแล้วก็ item ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเกราะสะท้อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูจังหวะ fight ก่อนนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะไวโอเนาะเราก็พยายามจะเอาลิเลียแต่ลิเลีย flick นะครับแล้วกบเนี่ยมาพอดีเราก็เลยพยายามโฟกัสกบเนาะแล้วก็จังหวะนี้กบก็โดนพลังแฝงแล้วเนาะก็ตายไปนะครับจังหวะนี้สองแลกสองนะก็โอเคอยู่นะครับระหว่างนี้เราก็จะวิ่งกดดันลิเลียนะครับผมให้ไวโอเนี่ยเห็น minimap เนาะแล้วก็พอเราไม่มีอะไรให้ทำนะครับเราก็จะกลับมาเอา Dark Slayer นะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยใน minimap นะครับผมไวโอโดนทาร่ากระโดดเข้าหลังเนาะเราพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยนะครับแต่ไวโอเนี่ยกระโดดไปข้างหน้านะครับเราก็ไม่สามารถช่วยได้นะเราก็เลยต้องปล่อยไปนะครับตอนนี้เนี่ยไวโอตายแล้วเนาะเราก็เลยต้องมาตั้งรับอีกทีหนึ่งนะครับอ่าระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปเนาะ พยายามดูตรง minimap นะครับจะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยทาร่าพยายามไล่อ้อยอยู่นะแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่า carry แล้วก็ mage เนี่ยอยู่ล่างนะครับผมก็เลยจะหามุมดักนะ ระหว่างนี้เราก็รอไปนะครับผมแล้วลิเลียเนี่ย มานะครับแล้วด้วยความหิวนะครับผมแล้วก็ combo ลิเลียไปเนาะแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเตรียมตัวซ้อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้ก็คือจังหวะโยนของผมนั่นเองนะครับถ้า carry มาเนี่ยเราก็อาจจะเอา carry เนาะแล้วก็แลก carry ไปนะครับแต่ลิเลียเนี่ยแม่งกระโดดทันนะครับเลยทำให้จังหวะนี้เราก็ตายไปนะก็โยนไปแบบเต็มสูบนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมต่อเนื่องต่อนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นว่าคนเยอะกว่าเนาะเขาก็เลยหาจังหวะเล่นนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นทาร่าด้วยแน่นอนอยู่แล้วเขามีความมั่นใจว่าเขายืนได้นะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ก็เล่นกันไปเนาะ อ่าก็เกิดไฟนะครับผมนะก็ยิงไปแล้วก็ เสียแบทแมนนะครับผมแล้วก็ได้กบเนาะ roam แรก roam นะครับผมแล้วอ้อยเนี่ยพยายามจะเล่นต่อเนาะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนีได้นะครับอ่า และตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมจะเห็นว่า wave เลนบนเนี่ยตกเนาะเราก็เลยต้อง มาทำ wave เลนก่อนนะครับเลนล่างเนี่ยเรายังไม่ต้องเป็นห่วงเนาะเพราะว่า creep เนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็เรายังมีอีกสองป้อมเนาะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยถอยไปแล้วนะครับผมเราก็เลยพยายามจะเอา dark เนาะแต่ระหว่างที่ผมเอา dark เนี่ยจะเห็นว่า creep เลนเข้านะครับเราไม่อยากให้ป้อมแตกเนาะเราคิดว่าเพื่อนเราเนี่ยได้ dark อยู่แล้วนะครับเราก็เลยไปเคลียร์ creep นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มาเนี่ยป้อมแตกเนาะแต่กลับกันนะครับผม fight เรากลับแพ้นะครับจังหวะนี้เราเสีย dark ไปด้วยเนาะแล้วทาร่าเนี่ยเหมือนพยายามจะเอาอ้อยเนาะเราก็พยายามจะขัดให้นะครับผมไม่ให้อ้อยเนี่ยตายนะแต่ก็ช่วยไว้ไม่ได้เนาะพอเราเห็นว่าทีมเราเนี่ยตายหมดนะครับเราก็เลยต้องรีบถอยออกมาก่อนนะคือจังหวะเมื่อกี้ต้องตัดสินใจนะระหว่างปล่อยป้อมกับเอา dark นะครับตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราเนี่ยจะได้ dark แล้วก็ไหวนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยถอยไปแล้วเนาะแต่ฝั่งตรงข้ามเห็นเราโผล่แล้วเขาก็เลยใส่สุดนะครับก็เลยทำให้ fight นี้เนี่ยเราเสียไปเนาะก็คือความผิดพลาดนะครับผมมันอยู่ระหว่างเลือกป้อมกับเลือก dark นะครับแต่จังหวะนี้เราตัดสินใจพลาดนะครับผมเรามาเลือกป้อมเนาะทำให้ fight เนี่ยแพ้ไปนะครับอ่าจังหวะนี้เนี่ยเราก็รอกันกลางก่อนนะมีมันม่วงนะครับระหว่างนี้เนี่ยก็รอเพื่อนด้วยนะครับลวดรอเพื่อนเกิดด้วยเราจะไม่บวกนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นคนเยอะกว่าแล้วเขา หาเล่นอยู่แล้วนะครับผมคือใน rank สูงๆเนี่ยถ้าคนเยอะกว่าเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะหาเล่นนะหาเกี่ยวบ้างหาเล่นบ้างนะครับเพื่อให้เกมเนี่ยไหลต่อไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนเราตายเนี่ยเราก็จะไม่ห้าวนะครับเราก็จะพยายาม save save แล้วก็เล่นรอให้เพื่อนเกิดนะครับอ่าตอนนี้จะเห็นว่า creep เลนล่างเนี่ยเยอะนะเราก็พยายามจะหากันนะครับแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งรับแล้วก็ถอยตั้งรับแล้วก็ถอยนะแล้วก็ไม่มีเลือดแล้วก็กลับไปรีนะครับจังหวะนี้เนี่ยคนเราน้อยกว่าเนาะแต่เคนเนี่ยเข้าไปเคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เลยต้องรอรับแค่เลนล่างเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็ดูนะครับผมอ่าเคนเนี่ยไปล้วงลิเลียได้เนาะแล้วจังหวะนี้เราก็หาจังหวะแล้วก็พยายามล้วง carry นะครับอ่าจังหวะนี้ก็เข้าไปแล้วก็ combo ใส่ carry carry ตายไปนะครับผมแล้วก็เหลือกบเนาะอ่าแล้วก็ทาร่ามาแล้วก็พยายามเล่นยื้อเวลาให้เพื่อนนะครับแต่กบจะรวบเราก็เลยต้อง flick ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเล่นไปเนาะระหว่างดีเลือดก็ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ดูมินิมง minimap ไปนะครับดูลงดูเลือดไปเนาะอ่าจังหวะนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะเอาเคนเนาะเราก็เลยพยายามกดดันมานะครับแต่แต่จะเห็นว่าเราวิ่งตามทาร่าไม่ทันเนาะเราก็เลยต้องไปเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ อ่าแล้วจังหวะนี้เราก็พยายามต่อเลือดทาร่าไว้นะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเคนเนี่ยเหมือนจะพยายามจะมาเติมเนาะแต่ skill เราเนี่ยยังไม่มีนะครับแต่เคนเนี่ยเล่นไปก่อนนะเราก็เลยต้องเล่นตามเพื่อนนะครับอ่าจังหวะนี้เคนก็โดนทาร่าสวนตายไปเนาะระหว่างนี้เราก็ หาจังหวะต่อนะครับพยายามออกเนาะแล้วก็ทาร่าวิ่งมาเนาะเราก็เลยต้อง นั่นแหละ skill ตามสไตล์ของเราไปนะครับ จริงๆหลายคนบอกว่าผมพากเร็วนะครับผมแล้วก็อาจจะปล่อยให้มีช่วง dead air บ้างนะครับคือมุมนี้เนาะคือผมมองว่าถ้าผมทำคลิปสอนเนี่ยอาจจะต้องบอกรายละเอียดนะครับรายละเอียดในการคิดในการเล่นหรือว่าในจังหวะต่างๆเนาะคือในทุกคอมเมนต์เนี่ยผมก็เข้าไปอ่านอยู่นะครับผมว่า เออควรเว้นระยะพูดบ้างนะครับแต่จังหวะในการเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยผมมองว่ามันเป็นจังหวะเร็วเนาะอ่ะอย่างช็อตนี้เห็นไหมมันก็ต้องคิดตลอดแล้วจังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยพยายามล้วงอยู่เนาะเราก็พยายามหาจังหวะรอเข้านะครับแล้วก็เหมือนเพื่อนเนี่ยเล่นก่อนนะเราเห็นคาเฟ่เนี่ยเลือดไม่เต็มนะครับเราก็เลยเข้าไป combo เนาะเราก็แลกกับคาเฟ่ไปนะครับผมจังหวะนี้ก็เกือบซวยนะถ้าเราแลกคาเฟ่ไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็เรื่องคอมเมนต์นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แนะนำการพากย์ต่างๆนะผมก็เอากลับมาคิดอยู่นะครับแต่ผมยังมองว่าในการพากย์ของผมเนี่ยมันเป็นเชิงสอนจริงๆนะครับผมถ้าเราปล่อยให้คนดูบางคนคิดเองเนี่ยถามว่าคนดูคิดได้ไหมก็คิดได้นะครับแต่ถ้าเทียบกับถ้าเราไปบอกเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายกว่าแล้วก็สมมุติว่าปล่อยให้คนดูคิดเองแล้วผมไม่ได้พากย์หรือว่าไม่ได้อธิบายจังหวะนั้นแล้วถ้าคนดูคิดจังหวะที่มันผิดพลาดไปอย่างนี้คนดูก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์เต็มที่เนาะคือหลายๆช่องก็มีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการให้คนดูคิดเองเนี่ยแต่ของผมเนี่ยก็จะแบบบอกแบบละเอียดเนาะจะได้เข้าใจรูปแบบการเดินเกมนะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคำแนะนำเนาะบางคำแนะนำผมก็เอาปรับมาใช้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับเคนเนี่ยพยายามจะเล่นเนาะแล้วจังหวะนี้เนี่ยเราก็ต้องรีบวิ่งไปนะครับแล้วกบเนี่ย flick ไปแล้วเนาะเราก็เลยพยายามจะไปไล่เล่นต่อนะครับผมแล้วจังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่า Dark เนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะเราก็เลยพยายามโฟกัส Dark แล้วก็ลำไปแบบมั่วๆเนาะแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนเนี่ยลำแบบไหลๆเนาะแต่ก็รับ damage ทีมเราไม่ไหวนะครับผมเราอยู่กันถึงสี่คนเนาะแล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็ตายไปเหลือแค่คาเฟ่นะครับเรามี flicker อยู่เราก็เลย flicker ไปแล้วก็ปาดเพื่อความชัวร์ก็เรียบร้อยนะครับผมคาเฟ่ก็ตายไปนะตอนนี้ถ้าเราดูจากสกอร์นะก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไปถึงห้าคนนะครับผมโอกาสที่เราได้ดาวเนี่ยก็น่าจะแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาอธิบายถึงจังหวะในเกมกันบ้างนะครับจังหวะที่สำคัญสำคัญในเกมนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่าเวลาทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยคนน้อยกว่านะครับผมทีมที่คนมากกว่าเนี่ยจะหาเล่นตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนทีมเราน้อยกว่าเนี่ยเราก็ต้องถอยมาตั้งรับก่อนนะครับตั้งรับให้ทีมเกิดหรือว่าจะเป็นจังหวะหาดักนะแต่จังหวะหาดักเนี่ยเราก็ต้องชัวร์ว่าเราจะได้ kill นะครับถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยแล้วเราไปตายมันก็จะเป็นรูปแบบเกมตามอีกนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปยีน่าเนาะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ